สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะที่ประเทศเยอรมัน ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ เห็นไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าวันนี้อากาศติดลบค่ะ ติดลบที่ 4 องศานะคะ หนาวอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่าดูเหมือนสภาพอากาศเหมือนจะเป็นหน้าร้อนนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ วันนี้หนาวมากแบบสุดๆเลย วันนี้นะคะก็จะพาพวกเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดสมุนไพร ซึ่ง Sasi ไปดูแล้วนะคะใน Google search ดูมาแล้วใน YouTube ค่ะ ซึ่งเห็ดสมุนไพรพวกนี้นะคะ ที่เจอมาเนี่ยคือชื่อว่าเห็ดหางไก่งวงค่ะ ชื่อก็แปลกๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ ป่านี้นะคะไม่ต้องขับรถไปไกลเลยค่ะ ขับแค่ประมาณ 4-5 นาทีก็ถึงค่ะ เห็นฝั่งตรงข้ามนี้ไหมคะ ที่มีต้นไม้ขึ้นบริเวณเนี้ย เนี่ยแหละค่ะคือป่าใหญ่ ซึ่ง Sasi ไม่เคยมาเก็บแถวนี้เลยนะคะ ป่านี้มีทุกเห็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่ามันมีเห็ดสมุนไพรให้เก็บเยอะไหม รถที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทีแรกนะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเห็ดที่มันเป็นลักษณะพวกนี้นะคะ ที่แบบแบนๆแล้วก็มีลวดลายนะ ไม่ทราบชื่อเห็ดนะคะ Sasi ก็เลยลองไปเปิดดูในหนังสือค่ะ ชื่อว่าเห็ดหางไก่งวง ชื่อแปลกมากเลยนะคะ สีก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันสีสวยมากๆเลยค่ะ เชื่อไหมคะ เข้าไปดูใน Google แล้วก็ใน YouTube นะคะ เห็ดพวกนี้นะคะให้เอามาชงดื่มเป็นน้ำชาค่ะ แล้วก็รักษาโรคมะเร็งได้ด้วย แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานนะคะโรคมะเร็ง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเห็ดพวกนี้จะรักษาโรคมะเร็งได้ด้วย ทีนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่านแบบได้เต็มที่นะคะว่าเราต้องรักษายังไงหรือว่า
อันนี้ราคาที่เห็ดเขา
มาทำ ดื่มเป็นชาอย่างเดียวหรือว่าเอามาทำเป็นกับข้าวได้หรือว่ายังไง
เอาไปทำพวกสมุนไพร
แต่กับข้าวนะคะคงจะไม่ได้ละค่ะ แต่ว่าเห็นมีแต่ว่าชงดื่มเป็นน้ำชานะคะ
ไม่ออกเลย ปล่อยไว้อย่างนี้สวยๆ
ดอกแต่ละดอกนะคะก็จะมีลวดลายสวยๆ และดอกเห็ดอันนี้ก็คือจะเป็นแบนๆค่ะ แล้วก็จะบางมากเลยนะคะ เขาก็เรียกว่าเห็ดสมุนไพรค่ะ
My bodyguard ดูสิออกมาหาเห็ดสมุนไพรเผื่อจะเจอแต่ก็เจอแล้วนะคะ ชุดหนึ่งแต่เป็นชุดดอกเล็กอยู่ หนาวมากเลย นี่ อากาศดีดีแต่ว่าหนาว เรามาหาเห็ดสมุนไพรกันนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นมาก โอ้สวยจังเลย แดดออก นี่ สวยเนาะ ถ้าอยู่นานอีกหน่อยสงสัยจะไม่สบาย เพราะเย็นมากเลย อันนี้เขามาทำซุ้มอะไร เหมือน อ๋อ รู้แล้ว ขี่จักรยานหรือเปล่า เนี่ย ดูสิ ขี่จักรยานหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอะ หนุ่มอะไรก็ไม่รู้
Da irgendwas hingebaut.
เยอะ สงสัยอันนี้เขาคงจะแบบช่วงหน้าร้อนแล้วเขาก็มาแบบมาปั่นจักรยานกันนะคะ เห็ดสมุนไพรเยอะแยะเลย โอ้ เป็นน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ ทิ้งไปเลย โอ้ย แดดออกสวยมาก นี่ งามหลาย นี่ ฟุยเคเป็นพระเอกของเรานะคะ ออกกล้องทุกที่ <laughs> แกไม่ค่อยอยากออกกล้องหรอก กลับกันนะคะ อากาศดีมาก หาเห็ด จริงๆแล้วมันมีอยู่ แต่ว่าวันนี้ Sasi ใส่เสื้อผ้าบางมาหน่อย อันนี้แหละค่ะทางเข้าที่เห็ดมันป่ามันอยู่ใกล้ๆบ้าน Sasi กลับแล้วนะคะ